สวัสดีครับ สาระเร็ว channel ครับ วันนี้ มีนาฬิกามารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ให้ทายครับ ตัวนี้เป็นของแท้หรือของเทียม Rado Daystar นะครับ ดูกันชัดๆ แสงเงาสะท้อนสวยงามเลยนะครับ เม็ดมะยมตีตานะครับ มาดูฝาหลังกัน ครับ อะไร สายตัวนี้เปลี่ยนมาแล้วนะครับ ตัวนี้ กระจก เป็นแบบเจรไนนะครับเจรไนนะ มีเหลี่ยมมุมชัดเจนนะครับ ตัวนี้เป็นระบบควอตนะครับ หรือระบบฐาน อันนี้เฉลยเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นของเทียมอีกเช่นเดียวกันนะครับ ตัวเรือนนี้เป็นตัวเรือนที่ทำจาก ทองเหลืองชุบนะครับ ถือว่าเป็นงานเกรดใช้ได้เลยทีเดียว เม็ดมะยมตีตานะครับ ข้างในก็ดูสวยงามนะครับ แต่เห็น สมอไหมครับ สมอตัวนี้ ไม่สามารถขยับได้นะครับ ถ้าเป็นของแท้ก็จะขยับได้นะ ดูงานนะครับว่าเวลาไปเจอที่ไหนแล้ว มีใครเอามาให้ดูนะครับ เอามาขายให้นะ จะได้รู้ว่าตัวนี้เป็นของ เทียมนะครับ ไม่ใช่ของแท้นะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูเครื่องข้างในกันเลย เดี๋ยวเราจะมาดูเครื่องข้างในเลยนะครับ โอเค สำหรับตัวนี้นะครับ ใช้เครื่องของมิโยตะนะครับมีเครื่องมิโยตะของญี่ปุ่นนะครับ เครื่องตัวนี้ถือว่าเป็นเครื่องที่ใช้ได้เลยนะ เพราะว่า ตัวเนี้ยคาซิโอจะเอานำไปใส่ในนาฬิกาคาซิโอนะครับ เป็นที่นิยมมากเลย ความทนทานก็ถือว่า ทนนะครับ อะไรหาง่ายนะซ่อมง่ายนะครับ เป็นเครื่องท็อปฮิตเลยแหละ จริงๆก็ตัวนี้เกรดตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะ ถ้าเอาไปให้ คุณพ่อ ใส่นะ คุณตาใส่ที่ต่างจังหวัดนะ ก็ถือว่าโอเคเลยแหละ เพราะว่า ตัวนี้กันน้ำนะครับ ใส่ออกงานได้สบาย เพราะ คุณพ่อคุณตาที่ต่างจังหวัดก็คงไม่ค่อย มีความรู้เรื่องนาฬิกาสักเท่าไหร่นะ ใส่ทำไร่ทำนา ไปงานบุญนะครับ อย่างเงี้ยก็สามารถใส่ออกงานได้ ถือว่าสวยงามทีเดียว ไม่ต้องมาคอยตั้งเวลานะครับ ไม่เหมือนนาฬิกาออโต้หรือไขลาน นะครับ สำหรับ วันนี้นะครับ สาระเร็ว channel ก็ มีตัวนี้มาให้รับชมนะครับ ดูตำหนิตัวอะไร เดี๋ยวลองใส่ขึ้นข้อดูนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะ โอเคครับ ก็มีมาให้ได้ชมกันแค่นี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้ากับสาระเร็ว channel ครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ